นายธนูศักดิ์ พึ่งเดช ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัท เจ ดี พูลส์ จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายสระว่ายน้ำคุณภาพ เจ ดี พูลส์ เปิดเผยถึงการเข้าร่วมงานสถาปนิก หกแปด ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึง สี่ พฤษภาคม ณ Impact Challenger Hall เมืองทองธานี ว่าในปีนี้ เจ ดี พูลส์ ครบรอบ ยี่สิบแปด ปี ยังคงเน้นการนำเสนอสินค้าและผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ที่ช่วยให้สระว่ายน้ำได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด อำนวยความสะดวกแก่เจ้าของบ้าน ด้วยปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ
งานปีนี้ เจ ดี Pool เองก็มี Product ที่เป็นตลาด ที่เรียกว่าเทคโนโลยีเข้ามามากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการควบคุมกลไกของการฆ่าเชื้อ กลไกของการดูแลรักษาสระ กลไกของการติดตามปัญหาหลังการขาย ซึ่งทุกอย่างเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีบวกกับ เอ ไอ นะครับ เพื่อจะ ทำหน้าที่ติดตามและติดต่อลูกค้าจนถึงหลังบ้านเลย
ความพิเศษของบูธ เจ ดี พูลส์ ปีนี้ คือการจัดเวิร์กช็อปพิเศษเพื่อสนับสนุนสถาปนิก ผู้ออกแบบ ผู้รับเหมาก่อสร้างและเจ้าของโครงการ ให้มีโอกาสพูดคุยเชิงลึกเกี่ยวกับการออกแบบและสร้างสระว่ายน้ำ เพื่อรองรับการเติบโตของภาคการท่องเที่ยว โครงการอสังหาริมทรัพย์รุ่นใหม่ บริษัทรับสร้างบ้านไปจนถึงหน่วยงานราชการ ที่ขับเคลื่อนนโยบายด้านการส่งเสริมสุขภาพประชาชน ซึ่งต่างมีความต้องการสระว่ายน้ำทั้งขนาดกลางและขนาดใหญ่